ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงลองของนะคะ และตอนนี้กิ๊กกับพี่ป๋องก็อยู่กันที่
อยู่กันที่บ้านร้างหลังนึงนะครับ เป็นบ้านทรงไทย
ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ ก็มีประวัติของความน่ากลัว
อือฮึ
นะครับ เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผูกคอตาย
อืม
ตรงบริเวณชั้นล่างของบ้าน
ค่ะและดวงวิญญาณของเธอนะคะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมกิ๊กกับพี่ป๋องไม่ได้มากันเพียงแค่สองคนค่ะ เรามีดารารับเชิญมาด้วย ซึ่งท่านนี้เป็นยังไงคะพี่ป๋องคะ
เป็นตลกชื่อดังและตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยพี่เขาจะขำหรือไม่ขำเราจะได้รู้กันเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกิ๊กขอเรียนเชิญป๋าเทพโพงามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าป๋าเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงกลางเลยครับ
ป๋าเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ตรงกลางเลยครับป๋า
นี่แล้วคุณบอกว่าให้ผมมารายการ มีอะไรชิงรางวัลอะไรกันผม
มีฮะป๋าเดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายอยู่ข้างบนบ้านฮะ
ไม่น่าจะมาพามาหาผีอย่างนี้นะครับ
ครับ
คุณคิดว่าผมถูกกับผีเหรอครับ
จริงป๋ากลัวผี
โอ้ ผีคุณไม่กลัวไง
ก็
แล้วเราบอกเขาได้ไหมวันนี้อย่าเพิ่งปรากฏตัวได้ไหมแบบว่าเรา มาทักเรา ให้เราทำเสร็จก่อนแล้วเราปรากฏตัวได้ไหม
งั้นเรา เดินไปดูกันเลยดีไหมฮะ
ค่ะ
ทางโน้นใช่ไหม
เชิญเลยค่ะป๋าค่ะ
ครับ
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านลักษณะเป็นทรงไทยนะคะ แล้วก็ร้างมาประมาณแค่3 ปีเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
หลังจากที่มีผู้หญิงเสียชีวิตในบ้านหลังนี้โดยการผูกคอตายแล้วเนี่ยนะคะ บ้านนี้ก็เลยรกร้างไปนะคะ
อันนี้บอกสาเหตุคุณผู้ชมก่อนนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สติไม่ค่อยดี ทางญาติๆเนี่ยก็เลยอยากจะพาน้องเนี่ยไปรักษาไปบำบัดให้หาย แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับเขาก็เลยคิดสั้นด้วยการ
ค่ะ
ผูกคอตาย
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มสำรวจกันนะคะ ทางด้านบริเวณด้านขวา
แค่เริ่มสำรวจป๋าเทพก็หลอกคุณกิ๊กเข้าให้แล้วครับ ไม่รู้ว่านี่เป็นอาการกลบความกลัวหรือเปล่า
ตอนนี้อะไรครับ
แต่แกล้งๆหลอกๆกันแบบนี้ เวลาเดินเข้าไปสำรวจต่อภายในบ้านแล้วนั้น
โล่งนะครับ
จะโดนของจริงหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ใครจะเข้าไปก่อนนะครับ
ผมก็ได้ครับ
ครับแกอยู่แล้วล่ะครับ ใครจะเข้าไปแล้วครับ
ไปมา
ครับผม
เหยียบทิ้งกัน
ครับผม
ก็ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่มีคนเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไอ้นาย ว้าไอ้นายโผล่มาตรงนี้ตกใจว่า
ทั้ง3คนไม่ได้เจอผีหลอกหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยในระหว่างที่เดินสำรวจอยู่นั้นทีมงานของเราเกิดโผล่เข้ามาอย่างผิดจังหวะเล่นเอาทั้ง3ออกอาการผวากันไปทีเดียวครับลองสังเกตสีหน้าของป๋าเทพให้ดีสิครับหน้าซีดไปเลยทีเดียวครับ
หน้าต่างบานนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นหน้าต่างบานที่ มีคนมักจะเห็นหญิงสาวเนี่ยนะคะมาปรากฏร่างบริเวณนี้
เนี่ย เปิดตู้ ไม่คนข้างนอกเห็นหรือไงหรือว่า
คนข้างนอกเห็นครับ
คนข้างนอกเห็นค่ะ
เปิดหน้าต่างตรงนี้ดู
ค่ะ
อ่า
อืม
นี่จะเปิดเลยถ้าเป็ดที่มีคนเห็นก็จะ
อ๋อ หมายถึงว่าคนที่อยู่ข้างนอกนู่นจะมองเห็นว่าผู้หญิงยืนตรงนี้
ใช่ใช่
พอเปิดประตูปุ๊บนะคะก็ สัมผัสได้ถึงลมที่พัดเข้ามาเลย
เย็นสบาย จะมีธูปมีเทียนเยอะนะ ตามต้นเสาเนี่ยฮะธูปเทียนทองนะครับจะเต็มไปหมดเลยถือว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับแทบทุกมุมเลยนะฮะ
อืม
เป็นนางไม้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
แล้วเครื่องมือเป็นยังไงบ้างคะป๋าเทพคะ
เครื่องมือมันก็ร้องเกี้ยกเกี้ยกอยู่ตลอดเลยไม่รู้ว่ามันยังไงกันแน่
แต่ก็คือตั้งแต่เราเดินขึ้นมานะคะคุณผู้ชม เครื่องมือวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่นะคะก็ส่งเสียงตลอดเลย
ส่งเสียงตลอด
อืมอืม
ค่ะแต่ว่ายังเข็มนี่ยังตีไม่ถึงเลข10นะคะ เดี๋ยวยังไงเราสังเกตการณ์กันต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ
ไป เผื่อว่าจะไปถึงเลข10ก็ได้ไปห้องนู้น
ได้ครับ จะมีพระแพรเก่า
ทุกต้นเลยนะฮะจะมี
ๆมีหมดเลยป่ะ
ทุกต้นเลยมันมีธูปด้วยมีอะไรเทียนด้วยโอ้โห เป็นบ้านที่น่ากลัวนะครับบ้านหลังนี้ นี่คงจะเป็นที่ตั้ง ของอะไรเครื่องรางของขลัง
ไฟดับ
นี่ก็คงจะเป็นหิ้ง นะครับ
ไฟน้องกิ๊กดับนะครับไฟฉายดับ
แกจะมาดับอะไรช่วงนี้เฮ้ย
อันนี้เป็นอะไรฮะเดี๋ยวเราช่วยดูนิดนึง เป็นเหมือนที่วางอะไรสักอย่างอ่ะ
นั่น
คล้ายๆเก้าอี้นะป่ะนะ
เป็นไม่ถ้าหากว่าเป็นตามบ้านนอกบ้านนาเราก็คงจะเป็นพวกวางของอะไรที่ของครูบาอาจารย์หรือของอะไรที่เราได้มา
อ๋อ
อะไรนี่นะฮะหรือบูชาอะไรทุกอย่างหนึ่ง
อืม
หรือเจ้าที่เจ้าทางอะไรอะไร
อืม
คงจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
โอ้แต่เก่ามากเลย
คงไม่ใช่เป็นเก้าอี้ที่ไว้สำหรับนั่งนะ
ไม่ใช่นะป่ะนะ
ไม่ใช่นะ
และหลังจากที่เดินสำรวจมาจนทั่วบริเวณบ้านชั้นล่างแล้ว ทั้ง3คนจึงตัดสินใจขึ้นไปสังเกตการบริเวณชั้น2ต่อไปครับ และระหว่างที่เราตั้งกล้องและนั่งสังเกตการไปพร้อมๆกันนั้น คุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับ ตรงบริเวณที่เราตั้งกล้องไว้นั้น
และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้นะคะคงต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกป่านิดนึงค่ะเป็น
ครับ
ครับ
ยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมลองของกับเราสองคน
ก็ในชีวิตว่าไม่เคยจะมาเจอให้ตั้งใจจะมาลองอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีหรอกนอกจากจะไปเจอเองอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าครั้งวันนี้ ตั้งใจว่าจะมา
อืม
เลยก็เลยได้มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เสียวๆดีสนุกดีแล้วยังไงก็ไม่รู้มันบรรยากาศที่อธิบายลำบาก
ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของเราในลองของนะครับพุธหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันได้
ครับ
วันนี้เราทั้งสามคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ